นะคะ เป็นการ กระโดดซิกแซกไปด้านหน้าและด้านหลังนะคะซิกแซก
สวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ กระโดดซิกแซกนะคะไปหน้า แล้วก็มาข้างหลังซิกแซกไปด้านข้างไม่ได้ซิกแซก
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้14คนแล้วนะคะ เย่ ครูจะแจ้งแล้วนะคะเริ่มการเรียนการสอนเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการกระโดดซิกแซกซึ่งอยู่ในสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาในสาระที่3นะคะ สาระนี้นะคะจะให้เด็กๆฝึกอะไร 1. การทรงตัว เวลากระโดดเด็กๆจะล้มไหมนะคะ 2. ฝึกการกระโดดด้วยปลายเท้า การกระโดดซิกแซกไปด้านหน้าเด็กๆอาจจะทรงตัวได้แต่การกระโดดซิกแซกกลับมาทางด้านหลัง เด็กๆอาจจะล้มได้ เพราะฉะนั้นนะคะต้อง 1. สมาธิ 2. การกระโดดต้องฝึกการกระโดดฝึกการทรงตัวให้ได้ และ แม้แต่ความอ่อนตัวเด็กๆก็ต้องสามารถที่จะต้องทรงตัวได้นะคะ อันดับแรกนะคะทำปิดจังหวะปิดจังหวะหมายความว่ากระโดดไปก่อนนะคะกระโดดหยุดกระโดดหยุดก่อนอันนี้คือการซ้อมก่อนอัดวิดีโอ แต่ถ้ากระโดดจริงๆนะคะกระโดดไปด้านหน้าซิกแซกไปขวาซ้ายขวา ไป แนวตรงแบบนี้นะคะไป ขวาซ้ายขวา นะคะ ทีนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะทีแรกครูลองแล้วว่าจะพาทำนะคะแต่ พอครูตั้งกล้องซูมนะคะ มองไม่เห็นเท้าคุณครูนะคะคุณครูก็เลยอัดเป็นคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดู เด็กๆไปดูกันเลยพร้อมคำอธิบายจากครู ครูขออนุญาตปิดไมค์ทุกคนนะคะดูกันเลย คลิปวิดีโอนี้นะคะครูได้อัดไว้นะคะเพื่อให้เด็กๆได้เห็นทั้งตัวของครูตั้งแต่ศีรษะยันเท้านะคะแล้วดูขั้นตอนการกระโดดต่อไปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แซกมีอยู่2วิธีคือกระโดดไปด้านหน้าและกระโดดไปด้านหลังนะคะถ้ากระโดดไปด้านหน้านะคะเราจะเริ่มจุดเริ่มต้น ประมาณ1 เมตร นะคะลักษณะการกระโดดนะคะเราจะโดดไปด้านหน้าซ้าย ไปด้านหน้าขวา แล้วก็ ไปด้านหน้าซ้ายอีกรอบหนึ่งขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะแล้วก็ถอยหลัง อัน นะคะ แสดง นะคะ
พละอ๋อ
เราจะใช้ปลายเท้าในการ
เด็กๆดูนะคะการกระโดดนะคะเวลายืนนะคะเรายื
สุขศึกษา
นในท่าตรงการกระโดดนะคะใช้ปลายเท้าในการกระโดดเด็กๆอย่าโดดเต็มเท้านะคะถ้าเมื่อไหร่กระโดดเต็มเท้านะคะตัวเด็กๆจะไม่ไปนะคะเพราะว่าสปริงตัวของเราจำไว้เสมอว่า
อืม
ปลายเท้า
นี่คุณครูได้สอนหนูมาเนี่ย
บ่แม่น
นอน
พ่อแม่น้องหนูติ
บ่
ลักษณะการกระโดด
อ๋อ
นะคะ
อื่น
ย่อลงนะคะย่อลงลักษณะนี้
นี่เปิดไมค์ด้วยล่ะ
เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง
ยินดิ
เหวี่ยงแขนไปด้านหลังนะคะแล้วก็ กระโดดไปข้างหน้าเห็นไหมคะย่อตัวลงนะคะเทน้ำหนัก
แม่น
หยัง
ที่ปลายเท้านะคะเบี่ยงแขนไปทางด้านหลังนะคะแล้วก็กระโดดซิกแซกไปทางซ้ายและขวาดู
เราใช้การกระโดด
นี่คือการกระโดดนะคะ
ลักษณะนี้นะคะดูนะคะ ฝึกการกระโดด
เด็กๆต้องฝึกการกระโดดแบบนี้ก่อนนะคะ
ก่อนนะคะอันนี้คือการฝึกการกระโดด
ในวิชาสุขศึกษา
มาหนึ่งครั้งนะคะค่อยที่ไปหน้าหลังนะคะ
คณะอะไร
เรียนวิชาศิลปะอะ
จะได้อัดคลิปนะคะ
เรียนนะเยอะเยอะ
ต่อเนื่องลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ
นอน
ดูนี่ก่อนคนละวิชา
ที่นะคะสิ่งที่เด็กๆจะทำต่อไปนี้
เราเรียน
กระโดดนะคะ ขวา ซ้ายขวา
กับหลัง
หลัง
ซ้าย
หลัง หลังนะคะ
นะคะ
เห็นไหมคะ
การกระโดดนะคะไม่ได้กระโดดไปด้านหน้านะคะเป็นการซิกแซกไปด้านข้างเริ่มขวาซ้ายขวา
กระโดดแบบนี้นะคะไม่ได้กระโดดตรงๆนะคะกระโดดในการซิกแซก
ดูอีกรอบนึงนะคะ
ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
วิชาพละ
นี่นะคะเป็นการกระโดดนะคะการกระโดดไปข้างหน้าเด็กๆคิดว่าเด็กคนหนึ่งทุก แต่การ
แม่กินอาหารแม่กิน
วางล้มนะคะเพราะว่าเป็นการทรงตัวนะคะเพราะ
น้ำพี่
นะคะครูจะให้ดูครูจะ ไปเลยนะคะดูนะคะ
เป็นอันเสร็จสิ้นคลิปวิดีโอนะคะ การกระโดดซิกแซกนะคะ โดยการกระโดดนะคะ ปลายเท้าในการกระโดดนะคะให้เด็กๆย่อลงนะคะ เราใช้การกระโดด ลักษณะนี้นะคะ ฝึกการกระโดดก่อนนะคะอันนี้คือการฝึกการกระโดดนะคะอยู่ประมาณ3 ครั้งนะคะค่อยที่ไปหน้าหลังนะคะ พอจะเริ่มอัดคลิปนะคะ ให้เด็กๆทำต่อเนื่องลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ
กระโดดเฉียงนะคะ
ต่อไป
หลังนะคะ
ซ้าย ขวา การกระโดดนะคะไม่ได้กระโดดไปด้านหน้านะคะเป็นการซิกแซกไปด้านข้างเริ่มขวาซ้ายขวา ดูอีกรอบนึงนะคะ
หนึ่งสองสามหน้าสามนะคะหลังสาม สอง สามกลับไปที่เดิมแล้วก็ทรงตัวเองให้ได้นะคะ
กลับสู่ที่เดิม ค่ะ คลิปนี้นะคะเด็กๆดูจบแล้วนะคะ ไปฝึกกระโดดนะคะซิกแซกหน้าและถอยหลังนะคะ
เด็กๆคะ เด็กๆคะฟังนะคะการกระโดดซิกแซกนะคะอันดับแรกก่อนที่เด็กๆจะไปซิกแซกได้หนึ่งเด็กๆต้องฝึกกระโดดอยู่กับที่ก่อนนะคะกระโดดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะอยู่กับที่ก่อนเด็กๆคิดว่าเด็กๆจะทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อมีคนได้นะคะ ทีนี้ทักษะนี้นะคะฝึกอะไรได้อะไรเกี่ยวกับร่างกายนะคะหนึ่ง ฝึกกล้ามเนื้อขา นะคะกล้ามเนื้อขานะคะ ถ้าใครกระโดดแล้วทรงตัวได้แสดงว่าเด็กๆกล้ามเนื้อขาแข็งแรง แต่ถ้ากระโดดไปแล้วเหมือนจะล้มบ้างไม่ล้มบ้างนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อขานะคะแต่ละคนนะคะสมรรถนะหรือสมรรถภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกันครูก็เลยเอาทักษะนี้นะคะ มาในการ กระโดดเพื่อฝึกกล้ามเนื้อขา ต้นขานะคะ สิ่งนี้นะคะเด็กๆจะได้ฝึกนะคะเด็กๆก็จะได้ฝึกนะคะดูอีกรอบนึงไหมคะ ดูอีกรอบนึงไหมคะ กระโดดแบบไหนคะ
ดูค่ะ
กระโดดแบบไหนคะ
ซิกแซกค่ะ
มาการกระโดดซิกแซกเดี๋ยวครูให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ดูนะคะ
การกระโดดซิกแซกนะคะการกระโดดซิกแซกจะมีอยู่2ทีคือกระโดดไปด้านหน้าและกระโดดไปด้านหลังนะคะการกระโดดไปด้านหน้านะคะเราจะเริ่มฝึกเริ่มต้น ประมาณ1 เมตรนะคะ ประมาณ1 เมตรนะคะลักษณะการกระโดดนะคะเราจะโดดไปด้านหน้าซ้าย ไปด้านหน้าขวาแล้วก็ ไปด้านหน้าซ้ายอีกรอบหนึ่งขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะแล้วก็ถอยหลังนะคะเป็นอันเสร็จสิ้นคลิปวิดีโอนะคะ การกระโดดซิกแซกนะคะ โดยการกระโดดนะคะ เราจะใช้ปลายเท้าในการกระโดดนะคะให้เด็กๆย่อลงนะคะ เราใช้การกระโดด
เด็กๆย่อตัวลงนะคะเวลากระโดดนะคะ
ลักษณะนี้นะคะดูนะคะ ฝึกการกระโดดก่อนนะคะอันนี้คือการฝึกการกระโดดนะคะ
ทำไมคุณครูถึงเหวี่ยงแขนไปด้านหลังรู้ไหมคะเพราะว่าเพื่อที่ ใช้แรงส่งในการกระโดดนะคะใช้แรงส่งเพื่อการกระโดดขึ้นสู่พื้นไปด้านหน้านะคะเวลาเหวี่ยงแขนนะคะมันจะมีแรงส่งมากกว่าเราเหยียดแขนไว้ธรรมดานะคะถ้าเหวี่ยงแขนส่งไปด้านหลังนะคะกำลังแขนนะคะเราจะส่งตัวเรานะคะไปทางด้านหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ
อยู่ประมาณ3ครั้งนะคะค่อยเคลื่อนที่ไปหน้าหลังนะคะ พอจะเริ่มอัดคลิปนะคะ ให้เด็กๆทำต่อเนื่องลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หลัง ซ้าย ขวา การกระโดดนะคะไม่ได้กระโดดไปด้านหน้านะคะเป็นการซิกแซกไปด้านข้างเริ่มขวาซ้ายขวา ดูอีกรอบนึงนะคะ
เป็นซ้ายขวาใช่ไหม
ซ้าย
ค่ะ คลิปนี้นะคะ
แต่
มานะคะการเริ่มนะคะการเริ่มกระโดดซิกแซกนะคะ เด็กๆจะเริ่มทางด้านไหนก่อนก็ได้นะคะจะถนัดซ้ายก็ไปซ้ายก่อนก็ได้ถนัดขวาก็ไปขวาก่อนก็ได้นะคะแต่ระวังครูระวังคือข้อควรระวังคือการกระโดดถอยหลังเด็กๆระวังล้ม นะคะ คือหนึ่งทรงตัวให้ได้ค่อยกระโดดถอยหลังนะคะซึ่งการกระโดดถอยหลังนะคะ มันผิดวิสัยของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นทำไมครูถึงฝึกนะคะเพราะเป็นการฝึกกระตุ้นกล้ามเนื้อฝึกการเคลื่อนไหวฝึกการทรงตัว นะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อขาของเด็กๆแข็งแรง นะคะครูจึงระวังที่จะ ให้เด็กๆกระโดดเนี่ยคือกลัวเด็กๆล้มนะคะเวลากระโดดถอยหลังเนี่ยกลัวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็ ระมัดระวังนะคะแต่การกระโดดไปข้างหน้าครูคิดว่าเด็กๆกระโดดได้ในวัยนี้นะคะแต่กระโดดถอยหลังก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าการกระโดดถอยหลังถ้ากระโดดไม่เป็นอาจจะล้มเลยนะคะหรือถ้ากระโดดไปแล้วทรงตัวได้ก็อาจจะล้มอาจบาดเจ็บได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะให้ไปฝึกนะคะ ส่วน เรื่อง การเคลื่อนไหวนะคะอันนี้ไม่มีอุปกรณ์นะคะคือเคลื่อนไหวโดยตัวของเราเองนะคะต่อไปนะคะอาจจะมีอุปกรณ์เข้ามาช่วย อุปกรณ์หมายความว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะคะครูอาจจะหาอะไรที่แบบว่าสามารถหา ในบริเวณบ้านได้นะคะเพื่อมาเป็นอุปกรณ์นะคะหรือการประยุกต์วัตถุอุปกรณ์นั้นๆเข้ามาประยุกต์ใส่วิชาพละศึกษา นะคะตอนนี้คือฝึกการเคลื่อนไหวไปก่อนโดยที่ไปจากตัวของเรานะคะโดยที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะแต่ต่อไปนะคะจะมีอุปกรณ์ด้วยนะคะ มีอุปกรณ์เช่นการ มีฟุตบอล หรือการ มีอุปกรณ์การเล่นเกี่ยวกับกีฬา นะคะเข้ามาช่วยมันมีวิธีการหลายอย่างนะคะ แต่ตอนนี้นะคะขอดูเด็กๆก่อนว่าหนึ่งละครูดูแล้วว่าการเต้นใช่ไหมคะอาทิตย์ที่แล้วการเต้นอ่ะกิจกรรมเข้าจังหวะเด็กๆมีดนตรีในหัวใจเด็กๆมีจังหวะมีการเคลื่อนไหวมีอารมณ์ มี ทัศนคติยิ้มแย้มแจ่มใสคือร่าเริงแจ่มใสในการเล่นกีฬานั่นเองนะคะในหน่วยการเต้นแอโรบิกนะคะแต่เสียดายนะคะครูไม่ได้พาเด็กๆเต้นเพราะครูอบรมนะคะเสียดายมากนะคะเพราะว่าทุกห้องครูพาเต้นแล้วค่อยส่งคลิปวิดีโอให้เด็กๆอัดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ห้อง1/1เต้นได้ดีมากนะคะครูตรวจงานแล้วนะคะที่ส่งมานะคะบางคนยังไม่ส่งก็ทยอยส่งมาทีหลังนะคะ การใช้กล้ามเนื้อขานะคะทักษะนี้นะคะจะพ่วงต่อป.2 ป.3 จนถึงป.6 นะคะเด็กๆแล้วจะใช้กล้ามเนื้อขานี้ในการออกกำลังกายนะคะกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนความอ่อนตัว อยู่ประมาณนะคะในวิชาพละศึกษานะคะถ้าเด็กๆมีกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อขาแข็งแรงเด็กๆจะเล่นกีฬาอะไรเด็กๆก็เล่นได้ นะคะ ถ้าเกิด เด็กๆไม่มีกล้ามเนื้อขาวิ่งนิดเดียว สมมติว่าเราไปวิ่งเล่นกับเพื่อนในสนามวิ่งเพื่อนชนนิดเดียวกล้ามเนื้อขาทรงตัวไม่ได้เด็กๆล้ม เนื้อขาของเราแข็งแรงถูกไหมคะก็เหมือนกับถ้าเทียบกับคานเนาะก็จะเป็น BBL BBL หมายความว่าเป็นสนามเด็กเล่นให้เด็กฝึกใช่ไหมคะฝึกเดินอย่างเราชนน้องอนุบาลน้องอนุบาลล้มแล้วเพราะความแข็งแกร่งของน้องยังสู้เราไม่ได้ นึกออกไหมคะเราก็เหมือนกันนะคะถ้าเราไปชนน้องอนุบาลน้องอนุบาลล้มเรามีกล้ามขาที่แข็งแรงกว่าล้มแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ป.6 มันชนเราล้มเพราะว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราไม่เท่าพี่ป.6 นะคะการสร้างกล้ามเนื้อนะคะก็ ตามทั่วไปและครูก็จะไม่เอาอะไรที่หนักเกินอายุหรือเกินวัยของเด็กๆมาให้เด็กๆทำนะคะซึ่งการกระโดดซิกแซกนะคะจะมีในหนังสือสุขศึกษาในสาระที่3นะคะครูดึงเอาสาระที่3ออกมาให้เด็กๆนะคะ ข้ามในสาระที่3แต่ถ้าอันนี้แจ้งเด็กๆก่อนเลยนะคะ